สนับสนุนโดย เครื่องสำอางยูสตาร์ โออิชิเทรนดี้โรโออิชิเกียวซา จุฬาเฮิร์บแมริโกแอคเน่เจลมอรินการีแพร์เจล ยูเทิร์นบิวตี้แคร์และเรียว
ประคบเย็นก่อน แล้วประคบร้อนตามอ่ะ รับรอง ช่วยได้ชัวร์ หันหน้ามา
โอ้ย
โทษ แรงไปเหรอ
เปล่าอ่ะ มันเย็น
โอ้โห กูนึกว่ามึงเป็นอะไร
อีกที เมื่อวานไปบ้านกูมาเลยเปล่า
เปล่า ก็เห็นมึงอยากกินเค้กอ่ะ กูเลยซื้อไปฝาก เป็นไง อร่อยไหม ได้แบ่งให้แฟนมึงกินบ้างหรือเปล่า กูว่าเขาคงชอบนะ
เฮ้ยไม่ใช่นะเว้ย เมื่อวานพอมึงกลับไปอ่ะกูแค่ไปส่งเขาไม่มีอะไรเลยจริงๆนะ
หรอ
ที มึงเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ได้เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวมึงประคบเองไปก่อนนะ กูต้องไปซ้อมอ่ะ อาทิตย์หน้ามีสอบ
เดี๋ยว อยู่เป็นเพื่อนก่อนดิ
กูขอโทษ ขอโทษที่อยู่เป็นเพื่อนมึงไม่ได้อะ
มึงอยู่ได้แต่มึงไม่อยากอยู่มากกว่า
กูขอโทษ
เฮ้ยฟิวสวัสดี
อ้าวว่าไงแชมป์ อยู่โรงเรียนไม่ค่อยคุยกับมึงเลยว่ะเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็สบายดีอ่ะแล้วมึงอ่ะ
ก็เรื่อยๆอ่ะ มีอะไรปะวะ
เออมึง กูจะถามเรื่องไอทีว่ะ
ทำไมวะ
ก็เมื่อกลางวันน่ะ พอไอทีไปส่งมึงที่ห้องพยาบาลเสร็จใช่ป่ะ พอกลับมานะก็นั่งเหม่อไม่ยอมคุยไม่ยอมเล่นกับใครเลย แล้วการบ้านสังคมคาบต่อไปพวกกูอะ ยังทำไม่เสร็จเลยเนี่ย มึงรู้ไหมเพราะอะไร
แล้วมึงคิดว่าเป็นเพราะกูเหรอ ไม่ใช่มั้ง
ไม่รู้ดิวะ ก็เห็นช่วงนี้พวกมึงสนิทกันนี่ เห็นไอทีบอกจะจีบมึงไม่ใช่หรอวะ
บ้า มันแค่ล้อเล่น
แต่ก็เห็นพวกมึงสนิทกันปะวะช่วงเนี้ย
ก็ นิดนึงอ่ะ
เออเออยังไงฝากมึงดูมันด้วยนะเว้ยกูถามอ่ะ ไม่ยอมบอกว่าเป็นอะไร
เออเดี๋ยวกูดูให้
โอเคครับ ฝากมันด้วยแล้วกันนะเดี๋ยวกูกลับบ้านก่อนแล้ว
เออโชคดีโชคดี
เออโชคดีเว้ย
<laughs> เออมึงงั้นกูกลับก่อนนะ โชคดีเว้ย
อืมเจอกัน
อืม
ไอ้ที
เออฟิว กูกลับก่อนนะ
เฮ้ย วันนี้ขอไปบ้านมึงได้ปะ
ไปทำไม ไม่มีอะไรทำหรอก
เฮ้ยไปแป๊บเดียวนะ ได้ปะ
อย่าเลย กูจะไปทำงานบ้าน
เฮ้ยมึงจะทำมึงก็ทำดิ กูมีเรื่องจะคุยกับมึงนิดหน่อยอ่ะ ที่มึงจะไปบ้านกูยังให้ไปเลยนะเว้ย กูสับสนว่ะ เวลามีใครมาถามว่ากูเป็นไรอ่ะ กูก็ไม่รู้จะตอบกลับไปยังไง ฟิล สำหรับกู มึงเป็นคนพิเศษเลยนะเว้ย
เพราะฉันเชื่อว่ารักแท้มีจริง เพราะฉันเชื่อมาจนหมดใจ เพียงแค่ฉันนั้นยังไม่เจอ ยังตามหามันอยู่เรื่อยไป เพราะฉันรู้ว่ารักแท้มีจริง ยังคงรอให้ฉันเข้าไป เพื่อรักแท้ก็ต้องพิสูจน์ต่อให้ไม่รู้ว่าอีกเมื่อไหร
มาให้กูกินนู่นดิ
แตงมา
เราเคยเจอกันที่บ้านฟิว วันนั้น
มึงหยุดพูดเลยนะมึงโดนแน่
ไม่อยากโดนอ่ะอยากโดนอันนี้แทน